เมืองในสัปดาห์หน้ารัฐบาลนั้นต้องเจอกับศึกหนักอีกนะคะเมื่อฝ่ายค้านนั้นเตรียมที่จะยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลค่ะโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เตรียมตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีถึงปัญหาสถานการณ์บ้านเมืองที่มีมวลชนออกมาเคลื่อนไหวทั้งประเด็นการบริหารบ้านเมืองและการดูแลความปลอดภัยค่ะขณะที่นายอำนวยคลังผาแสดงความพร้อมในการที่จะบรรจุญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นวันลงมติหากฝ่ายค้านนั้นยื่นญัตติในช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ กรณีพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเตรียมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสัปดาห์หน้านายอำนวยคลังผาประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเชื่อว่า รัฐบาลพร้อมรับการตรวจสอบและไม่จำเป็นต้องเตรียมข้อมูลมากเพราะมีข้อมูลการทำงานอยู่แล้วจึงคาดว่าจะสามารถบรรจุเข้าสู่วาระได้ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ซึ่งตามประเพณีจะใช้เวลาอภิปราย สอง วันแล้วก็จะลงมติในวันถัดไปหรือวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ขณะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านเปิดเผยว่าฝ่ายค้านเตรียมข้อมูลไว้พร้อมแล้ว และยกร่างญัตติพร้อมการลงชื่อรับรองเสร็จสิ้นแล้วซึ่งประเด็นหลักที่ต้องอภิปราย
ขอเรียนให้ทราบนะครับถึงผลการประชุมวิปฝ่ายค้านวันนี้นะครับ
คือโครงการรับจำนำข้าว พร้อมคาดการว่าช่วงเวลาของการยื่นญัตตินั้นน่าจะเป็นต้นสัปดาห์หน้า
ก็ขอเรียนสสช
และการบรรจุวาระเพื่ออภิปรายก็น่าจะเสร็จสิ้นทันสมัยประชุมนี้
สภา ก็ พูดว่าเป็นนี้
ซึ่งจะมีการปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้มีวาระพิจารณากระทู้ถามสดซึ่งสสฝ่ายค้านเตรียมตั้งกระทู้ถามสดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถึงปัญหาสถานการณ์ของบ้านเมืองที่มีมวลชนออกมาเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วยกับแนวทางการบริหารงานในด้านต่างๆรวมถึงมีผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศทั้งทางด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวตกต่ำ ตลอดจนการดูแลรักษาความปลอดภัย หลังหลายฝ่ายได้แสดงความกังวลต่อเหตุเผชิญหน้าของมวลชน ส่วนวาระกระทู้ถามทั่วไปนั้นโดยส่วนใหญ่สสจะตั้งกระทู้ถามเรื่องงานบริหารทั่วไปอาทิเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาปาล์มเรื่องโครงการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมและการจัดสรรภาษีภาคหลวงปิโตรเลียมในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัย